ระวังเบนซ์กว่า 90% ในตลาดไม่ทำไม่เช็คสิ่งนี้
ครับ
คนที่ซื้อรถเบนซ์มือสองส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเจอปัญหาในส่วนของระบบช่วงล่างใช่ไหมช่างนัท
ใช่ครับ
ตลอดจนเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ระบบไฟฟ้า
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือระบบไฟฟ้าเกียร์เครื่องยนต์ที่เราคุยกันทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้า ไม่ได้รับการซ่อมแซมที่ดีพอ ว่ากันเป็นแสน
ถูก
โดยเฉพาะรถเบนซ์ E-Class โฉมนี้ที่กำลังขายดีในตอนนี้
อืม
E 250 CDI Elegant ปี 2010 ดีเซล
ครับ
ที่เลื่องชื่อ วันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะซื้อรถเบนซ์มือสองนะ ผมเนี่ย รบกวนมาสอบถามช่างนัทเจ้าของอู่ benz VIP เนี่ยเพื่อที่จะให้เขานั้นเช็คให้ดูว่ารถที่สมควรที่จะซื้อขาย
อ่า
มันเป็นอย่างไร
ครับผม
แล้วถ้าหากว่าไม่ซื้อแบบนี้มันเจออะไรอ้าวขอให้ช่างนัทพูดสักนิดหนึ่งครับ
ถ้าเกิดจะให้แนะนำเกี่ยวกับการซื้อรถMercedes-Benz มือสองนะครับผมก็คือ จะแนะนำให้รถที่ว่ามีประวัติการซ่อมที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องพวก ตัวถังพวกอะไรต่างๆนะครับผมก็คืออยากให้เน้นเรื่องประวัติการซ่อมเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องตัวถังนะครับผมถ้าเกิดว่าท่าน ซื้อรถ ไปเลือกรถที่ว่าดูแล้วราคาค่อนข้างจะถูกใจนะครับแล้วก็ เวลาพอไปดูเนี่ยขอประวัติการซ่อมอะไรเงี้ยไม่มีประวัติการซ่อมเลยอันเนี้ยก็เป็น อีกข้อหนึ่งที่จะมีความเสี่ยงที่ว่าเวลาเมื่อท่านสมมุติมีการแลกเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย อาจจะเจอปัญหาตามหลังมาค่อนข้างที่จะหลายจุด เช่นกัน
ครับ
ครับผม
ก็คือส่วนใหญ่มันไม่มีบิลไงช่างนัทใช่ไหม
ใช่ อืม
เรื่องเข้าศูนย์คงไม่ต้องพูดถึง
ครับ
และบางทีรถมันหลายมืออ่ะก็ไม่มีการเก็บประวัติการซ่อม
อืม
ทีนี้พอไปซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ยกห้อยดูใช่ไหมหรืออาจจะขับเพียงแค่อยู่ในเต็นท์นิดหน่อยอ่ะ
ใช่ ได้ลองนิดหน่อย
มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ารถที่สมบูรณ์เนี่ยมันต้องขับหลายกิโลนะอาจจะขับเป็นวันถึงจะรู้พูดง่าย
อืม
ทีนี้เนี่ยจึงเป็นที่มาว่าอย่างเคสนี้เนี่ย ช่างนัทเนี่ยเขาก็รับสปารถ
ครับ
แล้วก็ดูแลรถเบนซ์วันนี้เนี่ย เจ้าของไงอยากจะให้เราอ่ะช่วยขายให้
ครับ
จึงเป็นที่มาว่ารถที่ช่างนัทจะขายอ่ะ มันก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันหลังจากสปาเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากให้ช่างนัทเนี่ย ยกให้ดูกันเลยว่า มันจะเจออะไรในส่วนของช่วงล่างนะเอากันสดๆเลย
ยกให้ดูนะ อ่าได้อ่า ได้ได้อ่าโอเค
อ่ะโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยจะได้รู้ว่า ช่างนัทเขาเช็คยังไงแล้วหลังจากท้ายคลิปเนี่ยก็จะมาแนะนำราคาว่า ควรจะซื้อขายประมาณเท่าไหร่แล้วถ้ารถที่ไม่ผ่านการตรวจเช็คแบบนี้เนี่ยคุณจะเจออะไร เอาแบบ ให้เห็นเดียวทางไปเลย นี่ครับสำหรับรถเบนซ์ E-Class คันนี้ก็จะผลิตในปี 2010 จุดเด่นของเขานั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร OM 651 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันเนี่ย 17 กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ย นี่ถือว่าเป็นจุดขาย และนอกจากนั้นมันยังพาพร้อมกับความหรูหราสง่างาม เป็นที่หมายปองหรือว่าเป็นรถในฝันของคนวัยเกษียณได้หลายคน ป้ายแดงในยุคนั้นกว่า 4 ล้าน ณ ปัจจุบัน บาทราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 500,000 600,000 700,000 แล้วแต่ว่าสภาพความสวยงาม แล้วก็การการันตีอ่ะทีนี้พอเรายกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาให้ช่างนัทพาดูเลยอ้าวเริ่มเลยช่างนัทตรวจยังไงครับในส่วนของช่วงล่างเริ่มจากจุดไหน เชิญเลยฮะ
ถ้าเกิดจากช่วงล่างนะครับผมก็จะ ถ้าเกิดได้ขึ้น ห้อยแบบนี้ในการตรวจเช็คเบื้องต้นก็ทำจะคือใช้กำลังของเราเนี่ยโยกดูนะครับถ้าเกิดว่ารถ มันมี พวกลูกหมากมันหลวมมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะโยกได้เลยแล้วก็จะทำให้มีเสียงได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวลองโยกดูแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ไม่มีระยะที่มัน ระยะช่องว่างอ่ะที่มันขยับดึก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 เงี้ยเยอะเนี่ย ไม่มีระยะเนี่ยถือว่าโอเค
ครับ
นะครับถ้าเกิดรถที่ช่วงล่างหลวมเนี่ยการเช็คซ้ายขวาแบบเนี้ยโยกอย่างเงี้ยคือเช็คเกี่ยวกับ พวกลูกหมากแหลกนะครับแล้วก็ ลูกหมากปลายแหลกต่างๆนะครับที่จะมีเสียงที่จะหลวมนะครับแต่อันนี้คือแน่นดีนะครับผม ต่อไปก็เป็นการ ยก โยกนะครับโดยการ โยกบนล่างนะครับอันนี้ก็ เป็นการตรวจเช็ค พวกลูกหมาก ตัวล่างเบื้องต้นนะครับว่าหลวมหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดท่านโยกอย่างนี้ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับก็เป็นการตรวจเช็ค พวกโช้คพวกอะไรด้วยก็อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็ มาดูกันต่อก็คือเป็นเรื่องโช้คนะครับ เบื้องต้นก็ดูว่ามันมีพวกคราบน้ำมันพวกอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดแห้งดีนะครับพวกยางกันฝุ่นพวกยางกันกระแทกยังสวย นะครับก็ถือว่า โอเคผ่านนะครับ
หน้าขวาคันนี้จากการตรวจสอบของช่างนัทผ่าน
หน้าซ้าย โอเค
หน้าซ้ายนะฮะประมาณกี่คะแนนเท่าไหร่นี้ฮะ
นี่ ก็คันนี้ก็90คะแนนแล้วครับ
โอเคครับทีนี้มาดูหน้าขวาฮะ
ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา ก็โยกก่อน อันนี้คือแน่นดีอันนี้คือล้อมันเลี้ยวตามนะไม่ใช่ว่าเกิดระยะ ห่างของช่วงล่างนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพวกลูกปืนล้อเช็คเบื้องต้นถ้าเกิดว่า ไม่ได้ลองวิ่งไม่ได้อะไรนะครับก็คือใช้ในการหมุนล้อนะแล้วก็จับเอา ถ้าเกิดว่าปกติดีเนี่ย ฝั่งนี้แล้วกัน ถ้าผมเช็คเบื้องต้นนะผมก็จะแบบว่าทำการหมุนล้อนะครับ แล้วก็จับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มี เราต้องใช้ คือประสาทสัมผัสนิดนึงนะคือถ้าเกิดมันไม่มีอะไรมันสะท้านที่มือเวลาเราจับแล้วเวลาเราหมุนล้อแบบเนี้ย ก็ถือว่าลูกปืนล้อโอเคผ่านนะครับผม ประมาณนี้อันนี้คือช่วงล่างนะครับก็เช็คทั้ง4ล้อก็คือเช็คประมาณนี้เลยลูกปืนล้อนะ
ครับ แล้วพวกลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ฮะเช็คด้วยไหมหรือยังไง
เช็คด้วยเช็คด้วยอ่ะ
โอเคให้เชิญเลยครับตากล้อง
มากันต่ออ่ะ
มันต้องจบในครั้งเดียวเลยฮะ
เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน
โอเคครับ
เอามาดูฝั่งนี้อันนี้ครับ ก็พวกลูกหมากปีกนกนะครับ เราก็จะดูถ้าเกิดว่าอาการแบบเบื้องต้นเลยที่ว่าจะเจอกันนะ ก็พวกลูกหมากกันโคลงนะครับอันนี้เราก็เช็คดูนะพวกยางพวกอะไรเนี่ยมันแตกหรือยังนะครับผม ตอนนี้โอเคนะครับลูกหมากกันโคลงมันจะให้ตัวได้ประมาณนี้นะ ลูกหมากปีกนกล่างตัวใหญ่นะครับเราก็จะเช็คนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันหลวมมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผมไม่มีการอัดไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับเปลี่ยนอย่างเดียว แล้วก็มีลูกหมากล่างตัวนี้อีกนะครับ ข้างล่างเราก็จะดูพวกบูทยางต่างๆว่ามันแตกไหมนะครับ ถ้าเกิดขั้นตอนแรกในการโยกเราก็ใช้สายตาดูต่อนะครับว่า มันแตกไหมนะถ้าไม่แตก ดูแล้วแน่นดีก็โอเคอันนี้คือเบื้องต้นนะเบื้องต้นการเช็คเบื้องต้น
ครับและเหล็กกันโคลงใช่ไหมเหล็กกันโคลงตัวหน้า
เหล็กกันโคลงเนี่ยครับเมื่อกี้แจ้งไปแล้วอ่ะ
ครับ
ก็นี่ครับก็เช็คเหมือนกัน
เพราะตัวนี้ เหล็กกันโคลงตัวนี้ที่เป็นตัวที่มียางอยู่ที่เดียวนี้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็โอเคก็คือเหล็กกันโคลงนะที่ตัวเนี้ยมันจะเชื่อมต่อระหว่างทางซ้ายกับทางขวานะครับผม
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ยางที่เป็นตัวประกับนะครับที่เป็นประก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ับยึดเหล็กกันโคลงเนี่ยถ้าเกิด มันฉีกขาดหรือว่ามันเสื่อมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเสียงได้เหมือนกันแต่มันจะอยู่ข้างใน อาจจะมองยากนิดนึงนะครับผม ตัวประกับล็อกอ่ะ
ครับผม แต่ทีนี้ก็การเช็คการรั่วซึม การรั่วซึมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือบางทีเนี่ยแข็งกาดเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของการรั่วซึมแต่ครั้งนี้โอเคไหม
คันนี้ก็โอเคนะครับผม
โอเคงั้นไปที่ด้านหลังต่อเลยฮะ
อ่า
เป็นช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็น multi-link ใช่ไหมฮะ
ครับ
multi-link ก็จะมีจุดยึดหลายจุดเอาเป็นไงไล่ทีละจุดเลยฮะ
อ่ะก็พวกจุดยึดก็เหมือนกันนะครับดูพวก ลูกหมากต่างๆนะครับผมลูกหมากล่างลูกหมากบนนะครับถ้าด้านหลังก็จะมีเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนพวกยางเพลาขับด้วยถ้ารถแบบ อายุเยอะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขาดได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างกันอย่างนี้เลย โช้คสปริงก็เช่นกันนะครับ นี่ดู ว่ามีการรั่วซึมไหมถ้าเกิดว่า มันเกิดการรั่วซึมนะครับจะมีคราบน้ำมัน เยิ้มเลยจะเป็นคราบเยิ้มเลยนะครับเป็นฝุ่นเกาะจับเยอะๆเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าแห้งดีนะครับอันนี้เพิ่ง service มาด้วยนะครับ ครับ
พวกยอยเพลากลางมีไหม
อ่ะยอยเพลากลาง ยอยเพลากลางก็จะเป็นพวกตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นลูกยางนะครับรับแรง บิด นะ ถ้าเกิดว่ามันแตกมันเสื่อมนะครับก็เวลา ขับเวลาท่านเข้าเกียร์เนี่ยจะทำให้มีเสียงได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแน่นดีนะมันจะมีตัวกลางด้วยเป็นตุ๊กตาเพลากลาง นะครับอยู่ตรงนี้ นะนี่ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เกิดเสียงสั่นได้นะถ้าเกิดว่าเสื่อมนะครับผม จะเป็นตัวกลมๆอย่างนี้ นี่นะครับ
โอเคก็ถือว่าในส่วนของช่วงล่างที่เราเช็คกันนี้เนี่ย สมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
ก็คือแบบนี้เนี่ย ถือว่า ดูแลมาดีในระดับ กี่คะแนนฮะถ้าสมมติว่าเป็นเปรียบเทียบกับรถทั่วไป
ก็ดูแลมาดีถ้าเทียบกับรถทั่วไปก็ประมาณ 85 คะแนนถึง 90 คะแนน
ครับ ในพูดง่ายๆคือสมมติว่าในระหว่าง1ปีเนี่ย อาจจะไม่ได้จ่ายค่าซ่อมช่วงล่างเลยถ้าลักษณะแบบนี้
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าที่เราดูเนี่ยไม่มีจุดที่ต้องเปลี่ยนเลย
อืม
ถ้าใช้รถไม่หนักนี่อาจจะได้ปีหนึ่งเนาะ นี่แต่ทีนี้ถ้าเทียบกับรถที่ซื้อเข้าในตลาดตามประสบการณ์ของช่างนัทที่เคยซื้อขายกันนะ
ครับผม อืม
เจอแบบนี้สักกี่คัน
อืมถ้าเจอแบบนี้สักกี่คันมัน
เอาสมมติว่ามา10 คันมาหาช่างนัทจะมีสภาพแบบนี้สักกี่คัน
ประมาณ10 คันถ้าสภาพประมาณนี้ก็ต้องผมให้ประมาณ4นะ
ครับ
4ที่ว่าพอยกขึ้นมาแล้วโอ้โหใช้ได้
กิฟอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
โอเคก็คือถ้าคุณได้มีโอกาสไปซื้อรถแล้วยกได้แบบนี้มีช่างหรือให้ช่างช่วงล่างเขาตรวจให้ใช่ไหมมันก็จะได้ลดความเสี่ยงในประเด็นนี้แล้ว
ก็ดีถ้าเกิดว่าได้ยกได้อะไรมันก็ดีครับมันได้เห็นไง
ใช่ครับแต่ว่าการซื้อขายก็แล้วแต่คนซื้อคนขายนะ
แต่ไม่ใช่ว่าผมแนะนำนิดนึงถ้าเกิดว่าจะไปขอเขายกก็อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราสมมุติเราสนใจคันไหนนะ
ครับ ครับ
ก็คือยกเหมือนแบบว่าก็คุยบอกว่าเออถ้าเกิดยกได้เงี้ยเผื่อผมจะได้รู้เผื่อจะไปทำอะไรต่อไม่ใช่ว่ายกไปดูเพื่อตินะมันก็ไม่ดีอันนี้ก็เหมือนเป็นมารยาทอีกอย่างหนึ่งนี่แนะนำเล็กๆเฉยๆ
ครับ อันนี้ก็คุยกันเองนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของเงื่อนไขในการซื้อขาย
อ่าใช่ บางคนก็ติไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มี
ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าถ้าสมมติว่า
ครับ
มันไม่ใช่สภาพแบบนี้สมมติว่า มันหลวมก็แล้วกันสมมติว่าช่วงล่างหลวมมีเสียงดังเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเก็บงานเนี่ยมันกี่หมื่น มันคงไม่ทุกตัวหรอกแต่ว่าเอาจากประสบการณ์อย่างเช่นโช้คตายใช่ไหมลูกหมากกันโคลงเหล็กกันโคลงมีปัญหาเงี้ย
อืม ถ้าว่าคุยกันแค่โช้คก็ต้องมี30,000แล้วนะครับยังไม่รวมพวกลูกหมากอีกถ้าเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่าก็ต้องมีประมาณ50,000อ่ะ
มันประมาณเท่าไหร่ ครับ ครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็น
เบ็ดเสร็จประมาณ 50,000 บวก
ราคาอู่ด้วยนะ
ใช่ครับใช่
เป็นอะไรอู่ด้วย
อืม
ใช่ไหมถ้าท่านได้หลายคนจะได้รู้ว่าที่ขายถ้าหากว่าคุณซื้อรถที่ไม่มีการทำช่วงล่างมาเนี่ย กันเงิน 4-5 หมื่นเหมือนช่างนัทบอกอันนี้ก็คือส่วนช่วงล่างนะ
อืม ใช่
แล้วเรายังไม่ได้พูดถึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์
อืม
เกียร์ของเหลว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ย ช่างนัทก็ได้ตรวจสอบให้ลูกค้าแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งใช่ครับตรวจสอบให้อยู่แล้ว
แล้วก็ สปามาแล้วเบื้องต้น
สปามาแล้วเบื้องต้น
ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะมาลงดูกับพื้นอีกครั้งหนึ่งว่าการสปาของช่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
อืม อ่าได้ได้ได้ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนิดนึงเพราะว่าเป็นรถฝากขายเผื่อมีคนสนใจนะจะได้แนะนำราคาได้ว่าสภาพแบบนี้ ควรจะซื้อขายราคามันเท่าไหร่ อย่างที่ผมพูดต้นคลิปว่าเบนซ์ส่วนใหญ่ในตลาดกว่า 90% ไม่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าซื้อขายกันเองในตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของโพสต์ขายเองใน Facebook หรือว่าบางทีก็จะมีพ่อค้านายหน้าไปซื้อจากเจ้าของมา อาจจะเอามาล้างบ้างแต่ไม่ได้เก็บงานก็ประกาศขายฉะนั้นในส่วนของการตรวจสอบช่วงล่างหรือว่ามายกห้อยดูเหมือนที่ช่างนัทพาดูเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีคนส่วนใหญ่จะไม่ได้ค่อยทำกัน แต่ว่าหลังจากซื้อแล้วค่อยมาหาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก็มักจะเจอ
ใช่อืม
มากกว่าที่ประเมินสภาพความเป็นจริง
ใช่ครับ
นี่ฮะคันนี้ก็ได้สี Palladium Silver Metallic Paint ก็คือสีเทา สีเทาที่หายากถือว่าเป็นสีที่มีความสวยงามอีกสีหนึ่ง เรามาดูส่วนของ รายละเอียดใต้ฝากระโปรงสิ่งที่ทำมามีอะไรบ้างฮะ
ก็ทำการสปาครับผมสปาเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ
สปา3ขั้นตอนของเรานะ
ครับผม
ครับห้องเครื่องช่วงล่างภายในห้องโดยสารห้องท้าย
อืม
ขัดเคลือบสีด้วย
ถูกต้อง
ครับไฟหน้าก็สปาแล้วล้อ
เรียบร้อย
พ่นใหม่ทำสีใหม่เซ็นเตอร์ล้อเปลี่ยนใหม่ ดุมล้อพ่นใหม่แล้วก็น็อตล้อพ่นใหม่แข็งกาดนั่นก็คือ step ของช่างนัททีนี้เราก็มาดูว่า
ใช่ครับ
สภาพในส่วนของหัวฉีดใช่ไหมถ้าเป็นในส่วนของเครื่องยนต์
อืม
มีการตรวจสอบแล้วได้ประมาณกี่คะแนนฮะตัวนี้
อันนี้หัวฉีดอยู่ประมาณ85คะแนน
85คะแนนก็ถือว่าทั้ง4หัวเลยนะ
นะครับ ตรวจสอบแล้ว
ถือว่าผ่านแล้วท่านผู้ชมถ้าหัวฉีดผ่าน
ใช่ครับ
85% เนี่ยก็ใช้กันยาวๆเป็นปีเลย
ใช่ครับ
EGR DPF ท่อน้ำปั๊มน้ำวาล์วน้ำเป็นไงบ้าง
ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับก็โอเคเลยนะครับดีเลย
ครับ ออยเครื่องออยเกียร์
ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรนะครับก็ไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะครับ
ครับ ครับหม้อพักน้ำก็ใหม่นะตัวนี้
ใช่ใหม่ๆเลยนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องถึงเวลาเปลี่ยนกันแล้วนะ
อืมด้วยอายุนะครับ แล้วก็ร้อนด้วย
ก็คือสรุป 85% บวกๆภาพรวมทั้งหมด
ใช่
งานสีก็จบหมดแล้วท่านผู้ชมก็คือพร้อมใช้แล้วนะพูดถึงนะใน step แบบนี้
คราวนี้เรื่องงานสีไม่มีอะไรละ
อ่ะ ครับก็
ครับ
มาแนะนำในส่วนของ ถ้าทำทั้งหมดทีนี้สมมติว่าเมื่อกี้เราพูดช่วงล่างประมาณ 50,000 ที่ลูกค้าต้องทำ ทีนี้เอาของเหลวหมวดเครื่องยนต์เกียร์
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ของเหลวถ้าเป็นเครื่องยนต์นะครับผมถ้าน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ประมาณ5,000 บาท 5,000 นิดๆนะครับผมถ้าเป็นเรื่องน้ำมันเกียร์ตัวนี้เป็น5 speed นะครับก็ไม่แพงมากนะครับผมก็อยู่ประมาณ 7,000นะครับ
มันก็จะมี coolant
แล้วก็ coolant อีกประมาณ 3 ลิตรอะไรประมาณนี้
ใช่ไหมน้ำมันเบรกน้ำมัน power ครับเฟืองท้าย
ประมาณเฟืองท้ายอีกนิดหน่อย
คือในหมวดของเหลวเนี่ย20,000 กว่าอยู่แล้ว
ประมาณ30,000ไม่เกิน 30,000
ครับคือ reset ใหม่พูดง่ายๆนะ
ครับผม
อันนี้ก็คือคนที่ซื้อรถมือสองมาส่วนใหญ่มักจะมีประวัติ
ครับ
ใช่ไหมก็จะต้องทำในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ 155,000ครับรถปี
ครับ
2010 ปีนี้ปี 2015 ผ่านมาแล้ว 15 ปีเฉลี่ยปีนึงใช้ปีละ
ใช่
15,000 โลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อย สำหรับดีเซล
อืม ใช่ครับ
แต่ก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าได้อายุนะช่างนัทนะเหมือนที่เราทำคลิป
อืม
ถึงแม้ว่าเลขไมล์อาจจะยังเยอะในเหมือนส่วนของดีเซลแต่ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกอ่ะมันกรอบมันแตกมันได้อายุของมันแล้วท่านผู้ชมก็ต้องทำ
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่า ซื้อไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่ได้รับการันตีเอาปั๊มน้ำวาล์วน้ำเนี่ยเปลี่ยนมันเท่าไหร่อ่ะฐานกรก็มันเครื่องออยเกียร์เนี่ย
ถ้าชุดปั๊มน้ำวาล์วน้ำเนี่ยก็ต้องมีเกือบ20,000นะแล้วก็ฐานกรองน้ำมันเครื่องก็ประมาณ20,000ถึง25,000นะครับผมแล้วก็พวก ออยเกียร์ก็ราคาประมาณนั้นเลยนะหมื่นกลาง20,000
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะลุกลามมาจนถึงถ้าหากว่าหัวฉีดใช่ไหมแต่เรายกตัวอย่างให้ฟังกันแล้ว
ถ้าหัวฉีดนี่จะเยอะหน่อยนะครับผม
ครับประมาณเท่าไหร่ครับหัวฉีดเนี่ย
ถ้าหัวฉีดถ้าว่าแค่ ล้างตรวจเช็คก็ประมาณ 20,000นะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเนี่ย หัวหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นของใหม่เนี่ยหัวหนึ่งต้องมีประมาณ40,000 50,000เลยนะครับผม
ครับ ก็ถ้าสวยๆก็เป็นแสนเจอสี่หัว
เป็นแสน
อ่ะนั่นก็คือ ในส่วนของการดูแลสมมติว่าเราซื้อรถมือสองมาแล้วเขาไม่มี warranty
ครับ
โดยส่วนใหญ่ตลาดก็ไม่มี warranty แล้วล่ะเพราะว่ามันหมด
อืม
warranty แล้ว ส่วนช่วงล่างเตรียมซ่อม 4-5 หมื่นส่วนเครื่องยนต์ก็ว่ากันเป็นแสนแสนกลางแล้วทีนี้มาในส่วนของพวกเบาะพวกปุ่มพวกความสวยงามหลังคาบวม
ประมาณ
ทีนี้เท่าไหร่ฮะ
โอ้โหก็ต้องมีประมาณ50,000ถ้าว่าอยู่ที่สภาพนะถ้าพื้นฐานมาดีซ่อมนิดหน่อยก็ไม่ถึงแต่ถ้าเกิดว่าต้องแบบ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อันเนี้ยราคานี้ที่คุยคือแบบว่ายกเซตเลยนะ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่ารถที่ท่านได้มาบางทีมันซ่อมได้อะไรได้ก็จะไม่ถึงหรอก
ครับอย่างที่ผมถามท่านว่าส่วนใหญ่รถในตลาดอ่ะมันคงไม่พังทุกอย่างก็จริงแต่ว่าสมมติว่าคุณซื้อมาเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ทุกคันมันต้องเจอหลังคาบวมอยู่แล้วถ้าเขาไม่ทำมา
หลังคาตกแน่นอน
แล้วปุ่มเนี่ยมีเป็น 20-30 ปุ่มอ่ะปุ่มละ500มันก็เป็นหมื่นใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วในส่วนของ รายละเอียดสีเนี่ยสมมติว่าคุณมีสีกันชนหน้ากันชนท้ายคุณก็โดนจุดละ 5,000 ก็เป็นหมื่นแล้ว
อืมประมาณนั้น
ส่วนใหญ่มันก็ประมาณนี้แหละใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยการซื้อรถมือสองที่เอาไปยกไขว้เนี่ยมันส่วนของช่วงล่างอย่างเดียวนะ
ครับ ใช่
มันยังไม่เกี่ยวกับความสวยงามเลย
อ่า
ฟิล์มก็หมื่นกว่าถ้าเป็นเซรามิกใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยรถมือสองมองจุดไหนมันก็เป็นเงินหมดนะท่านผู้ชม
ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าหากว่าคุณไปซื้อรถในตลาดเนี่ยคุณอาจจะซื้อในราคาเอา500,000กลางก็ได้สมมติคุณซื้อสุดท้ายก็ต้องมาทำเหมือนที่ช่างนัทพูดอยู่ดี
อืม ยังไงก็ต้องทำ
สุดท้ายมันก็ข้าม6ข้าม 7แล้วที่เราพูดกันมาเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเสร็จคนธรรมดาปั้นรถอ่ะมันนานขนาดไหน
ครับ นานครับผมเสียเวลาเยอะมากนะครับยิ่งเรื่องเงินอาจจะไม่เท่าไหร่สำหรับบางท่านนะแต่เรื่องเวลาเนี่ย แน่นอนท่านต้องเดินวิ่งเองวิ่งไปอู่นู้นอู่นี้หลายๆอย่างต้องรอนั่นรอนี่รออะไรหลายอย่าง อืม
ไปอู่สีไปช่วงล่าง
อืม ใช่
ไปทำเบาะ
อืม
ไปทำปุ่ม
อืม
โอ้ถ้าทำงานประจำอยู่ก็คงไม่ไหว
ใช่แต่ถ้าบางคนเล่นเป็นก็ไม่ว่ากัน
แต่สำหรับ ก็ถือว่า เล่าให้ฟัง
ใช่
เนาะก็คือลักษณะของรถมือสองก็จะมีบางคนก็มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้นะ
ใช่ใช่
มีความสุขได้พบช่างได้เจอร้านโน้นได้คุยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้มีความรู้แต่บางคนก็ทำงานประจำอยู่
ครับ อืม
อาจจะไม่เหมาะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเจ้านั้นก็จะเป็นข้าราชการที่ยังทำงานอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นนี่ก็อาจจะไม่เหมาะกับการทำแบบลักษณะแบบนี้
อืม
ก็ต้องการอะไรที่มันจบครบทุกอย่างในที่เดียว
อ่า ให้มันพร้อม
ก็อาจจะยอมจ่ายค่าพรีเมียมเหมือนกับว่าค่าซื้อความสะดวกสบายมากกว่าเนาะ ทีนี้ราคารถในตลาดเนี่ย มัน 500,000 600,000 ที่ผมพูดเนี่ยถ้าปั้นขึ้นมามันก็จะจบประมาณ 700,000 กว่าบาทนั่นคือรถในตลาดที่ปั้นเสร็จทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าแพงว่าถูกมันก็นานาจิตตังนะ
ครับ อืม อืม
ถ้าคนไหนที่ไม่เคยเล่นรถเบนซ์เนี่ยส่วนใหญ่มักจะพูดว่าแพง
ถูกใช่
จริงไหมฮะ เพราะเขาเทียบกับรุ่นอื่นอาจจะเป็นญี่ปุ่นแต่ผมก็เคยเทียบญี่ปุ่นมันก็แพงกว่า
ใช่ อืม
2-3 เท่าเนี่ยแต่พอมาอยู่ในรถเบนซ์มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยศึกษามากขึ้นมากขึ้นก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อ
อืม
ค่าย BM ก็พอๆกันนะ
หนักกว่านะ
อาจจะแพงกว่า 10-20% คือพูดง่ายคืออยู่ใน่จุดที่พอๆกันในยุโรปอะนะครับ
อ่า ใช <laughs> ครับผม
คือมันก็แพงกว่าตัวญี่ปุ่นนั่นแหละ
ใช่
ทีนี้เนี่ยก็เป็นเข้าใจว่าถ้าวันนี้คุณเล่นรถญี่ปุ่นแล้วจะมาเทียบกับรถเบนซ์เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ฉะนั้นถ้าจะเทียบเนี่ยควรจะเทียบเป็นค่ายยุโรปเหมือนกัน
ครับ อ่า
เป็นเอาง่ายๆคือเบนซ์กับ BM อ่ะเอาหลักๆใช่ครับคือหลักๆของเขาจะเป็นอย่างนั้น
เบนซ์บีเอ็มออดี้อะไรเนี่ยเอามาคุยกันได้
แล้วก็ค่อยๆมาตัดสินใจก็ได้
ใช่ครับ
ถ้างบประมาณยังไม่ถึงเนี่ยอาจจะชะลอก่อนนะช่างนัทนะ
ใช่ครับ
เพราะมัน10 กว่าปีผมว่ามันซ่อมหนักนะ
ใช่
แต่สุดท้ายมันจบใช่ไหมถ้าซ่อมดีๆจบนะ
จบ ถ้าว่าทำให้มันจบอ่ะมันขับดีแน่นอน
ครับ และทั้งหมดที่เราพูดกันในวันนี้เนี่ย ช่างนัทเนี่ย การันตีทุกอย่างยังไงฮะกับคันนี้
ก็ของผมนี่ก็คือการันตีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการตรวจเช็ค recheck ถ้าเกิดมีชิ้นส่วนอันไหนเสีย ที่เราตรวจพบเจอระหว่างที่อยู่กับเราเราทำการเปลี่ยน ซ่อมแซมให้ก่อนนะครับให้รถ ของท่าน พร้อมมากที่สุด แล้วระหว่างที่ท่านเอาไปใช้นะครับเกิดมีปัญหาขึ้นมาไฟเครื่องโชว์ top up coolant ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็โทรมาหาเราเราก็ดูแล หนึ่งถ้าเกิดท่าน warranty ใน1 ปีก็ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยนะครับผมเราดูแลทั้งหมดนะครับ
ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย เจ้าของเก่าเขาคือนายพล
ใช่
เป็นรถลำดับที่ 2 อดีตรถนายพลท่านผู้ชม
ครับผม อืม
ถ้าคนไหนที่ชอบโปรไฟล์ดีๆนะ
อืม
ระดับนายพลเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาด
อ่าครับ
เพราะว่าการจะขับรถเบนซ์สักคันหนึ่งเนี่ยถ้าได้สัมผัส อะไรที่มีประสบการณ์จากนายพลมันก็จะเป็นสิ่งที่ หาที่ไหนไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า
สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะ
อ่าอาจจะที่พอใจ
ทีนี้ราคาหน้าร้านนะคันนี้นะครับอย่างที่ช่างนัทได้นำทั้งหมดนั้นก็คือการการันตี1ปีฟรีค่าซ่อม
อืม
แล้วก็ช่างนัทเป็นคนการันตีให้เอง
ใช่
อะไรมาตรฐาน
ใช่ครับ
ราคา 755,000 บาทท่านผู้ชมสำหรับราคานะแต่ว่าวันนี้ ผมจะขอสอบถามท่านนัทว่าสมมติว่าเขาไม่เอา warranty ก็แล้วกัน
ครับ
นะไหนๆก็รู้ราคา1ปีละ
อ่า
755,000 บาท1ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะ
อ่า
แล้วก็โอนฟรีด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เขาไปโอนเองแล้วก็ไม่เอา warranty พอใจสภาพนี้
อืม
มีราคาพิเศษไหม
ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจแบบว่า พอจะเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นแล้วโอเค
ใช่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 
ไม่ขอรับในจุดนั้นก็มีให้แน่นอนครับราคาพิเศษ ครับผม
ประมาณเท่าไหร่ดีทั้งนั้น
เท่าไหร่ดีพี่วิน
คือปกติมันลดลงมาประมาณ 50,000 นะ
อืม
แต่ว่าผมจะขอพิเศษให้มากกว่านี้
ได้
เอาสัก67ไหวไหม
17 อ่ะจัดไป
670,000 บาท
670,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการ
ครับผม
warranty คือซื้อจ่ายจบไปเลย อ่า
โอ้นะก็ถือว่าตรวจมาหมดทุกอย่างแล้ว
อ่า ดีเซลนะ
แต่ถ้ามีปัญหาก็มาเคลมช่างนัทท่านผู้ชม <laughs> โอเคกันโทรหาช่างนัทได้เลยฮะ
ได้ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ช่างนัทชัดเจนนะครับอูเบนซ์ VIP เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 ครับผม
และนี่แหละครับคือความแตกต่างของรถเบนซ์ 90% ในตลาดกับรถเบนซ์ที่มีการปรับสภาพแล้วก็ตรวจสภาพพร้อมใช้แล้ว จะช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลาลดความเสี่ยง แล้วก็ช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุขอย่างแท้จริงกับการใช้รถเบนซ์และคลิปนี้ผมวินคาก็ต้องขอบคุณช่างนัทมากอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัทชัดเจน อู่ benz VIP 0818561515 ช่างนัทชัดเจน อู่ benz VIP การตีมากที่สุดในย่านรามอินทรา